หลังจากเฮาซอยแล้วเนาะเฮาก็สิได้ไปขันมดแดง กินแบบคักๆเลยทุกคนบางคนก็มักดิบบางคนก็บ่มักดิบนะทุกคนก็คือเมนูเฮาในมื้อนี้มีจ้ำและก็ปิ้งนะทุกคนอัน น้ำลำเหงือกนะทุกคนนี่นี่เป็นน้ำอยู่เนาะ แต่บางคนก็อาจจะบ่ฮู้ทุกคน อันนี้เฮากินกับจำป้าแซ่บนะทุกคนแซ่บ นี่ เฮาจะเอาหย่อนอ่อนๆมันนี่ทุกคนมากินเนาะ เด็ดเพียงนี้ทุกคน
เลย
นี่
ตกแล้วหน่อยเนาะ
เบิ้งมาสัญญาสิซิมให้เบิ้งทุกคน นี่เบิ้งนี่นี่ เป็นน้ำเลยทุกคนนี่ แต่ว่ามันจะเป็นน้ำอ่อนนะทุกคนนี่ โอ้ คักเลย เข้ากันเลยทุกคน อืม
กินจีห้อยที่มามือนะเว้ย
หมดเท่านั้นทุกคนเลยแสบ เอาสบายดีทุกคนสบายดียามค่ำๆนะทุกคน ตอนนี้เฮาอยู่อยู่เดินทุกคนมาตึกแห่แสมองกะว่าแมนเฮามาใส่เบ็ดแหน่เบ็ดเพียกเนาะก็คือมื้อนี้ภารกิจของเฮาก็คือหาปูหาปลานะทุกคน เพราะว่าเฮาบ่ได้ขึ้นโคกทุกคนภารกิจของเฮาก็คือเวียกงานยังบ่ทันได้แล้วเถื่อทุกคน ตอนนี้เฮามาอยู่ซ้ำสองก็คือบ่าวลาคนหากินและก็บ่าวโตสแนลทุกคนก็คือส่องใหม่ของเพิ่นเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังตึกแห่ทุกคน ว้าวโถทุกคน มาเลย
มานพี่น้องมานมานี่
มาอยู่บ่
มานคักนี่
โอ้ปาโถ
มีตัวพวกใหญ่พี่น้องเอ้ย
คือได้ตัวใหญ่แท้นี่ฮะอีช่างนี่ปลาคอใหญ่บ่นี่ฮะ
ตัวคอใหญ่
ปาโถปลาเสื่อมนี่บ่ได้ไปหลักได้เบ็ดเขาตี
บ่
โอ้โถสิเฮ็ดไปได้กินอันนี้ฮะเบิ่งทุกคน แต่ละโตเนาะ
หอยก็ได้ได้พี่น้องนี่
ห้อยกระไดทุกคน เอาทุกคน นี่ป้าเนาะ บางงามๆนะทุกคนเฮาคิดว่าเฮาสีอัน ขันนะทุกคน คิดว่าสีขันหมดแดงทางทีมงานเพิ่นว่าเพิ่นอยากขัน เฮาก็สิเฮ็ดเมนูนั่นแหละทุกคนที่เหลือเฮาก็สิปิ้งนะทุกคน นี่ทุกคน หลังจากเฮาซอยแล้วเนาะเฮาก็สิได้ไปขันหมดแดง กินแบบคักๆเลยทุกคนบางคนก็มักดิบบางคนก็บ่มักดิบนะทุกคนก็คือเมนูเฮาในมื้อนี้มีจ้ำและก็ปิ้งนะทุกคน ปาดโธ่คักอีหลีทุกคนเลย
คือสามโตนี่เราสิจามเอาหรือว่าเราสิปิ้งนะแต่ว่าเราเล่นมักเสียบทุกคนเลย คือปลาอั่นพวกปลากดแล้วก็ปลาเสื่อมนี่ ซี้นมันสิอ่อนเวลาเราปิ้งแล้วมันสิหัก มันสิเปื่อยไปว่าซั่นซะทุกคนเลยเพราะฉะนั้นต้องเสียบนะแล้วก็ปลาข่อก็เราก็สิเสียบทุกคนเลย ย่างใส่ไฟนี่เลยโลดแหละ ป๊าดตัวแข็งอีหลีดินก็ได้
แล้วแล้วนะทุกคนนี่ปาดโธ่ทุกคนเลย อันนี้จะเป็นเมนูจ้ำนะทุกคน จ้ำเนาะดิบก็คือเฮาขันหมดแดงทุกคนเฮาบ่ได้ใส่มะนาวเนาะเบิ่งสิชิมให้เบิ่งทุกคน อืม แซ่บนะทุกคน อีกอย่างเฮาก็บ่ได้กินรสแหละทุกคน อืม อืม ขนาดยังบ่ทันได้ใส่แจ่วนะทุกคนเนี่ย คือมันก็ คักแหละทุกคน เป็นไง
อืมสุดยอดสุดยอด
คักบ่
ครับครับ
บ่าวโตซะแนวว่าคักทุกคนเลย อืมแจ่วแล้วแหละทุกคนนี่แจ่ว เบิ่งสิเอาจากโบกลองเบิ่งเอาโบกใหญ่ๆเลยนะทุกคน นี่ อืม
สุดยอดเลย
คักทุกคนเลย บ่ได้กินดนละ อืม เอาเก็บบาททุกคนอืม จะเป็นปลาสดทุกคนแต่ห้ามไปขันหมดแดงเนาะเครื่องสุกเครื่องดิบทุกคน อืม อืม มืดสำนันทุกคนเลยแซ่บ นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นต้นอัน น้ำลำเหงือกนะทุกคนนี่นี่เป็นน้ำอยู่เนาะ แต่บางคนก็อาจจะบ่หูทุกคน อันนี้เขากินกับจำป้าแสบนะทุกคนแสบ นี่ เขาจะเอาหย่อนอ่อนๆมันนี่ทุกคนมากินเนาะ เด็ดเพียงนี่ทุกคน
เลย
นี่
ถูกแล้วเนาะ
เบิ้งมาสัญญาสิซิมให้เบิ้งทุกคน นี่เบิ้งนี่นี่ เป็นน้ำเลยทุกคนนี่แต่ว่ามันจะเป็นน้ำอ่อนนะทุกคนนี่ โอ้ คักเลย เข้ากันเลยทุกคน อืม
กินจีห้อยที่มามื้อนะเว้ย
หมดเท่านั้นทุกคนเลยแสบ คักเอ้ยน้ำเหลืองเหงือก บางคนก็บ่กล้ากินนะ แต่ว่าทั้งห้องกินได้ทุกคนนะ อืม กินบ่ได้แต่ต้นนี้ทุกคนมันแลมเนี่ย คักเลย ปาดเถอะทุกคนเลย อันนี้จะเป็นปิ่งอัน ปลาเสื่อมทุกคนแล้วก็ปลากดเนาะอันนี้จะเป็นปลาคอใหญ่เลยทุกคน ก่อนเฮาสิกินข้าวกินน้ำเฮากับจะเห็ดเป็นพิธีทุกคนนี่เนาะ นี่ทุกคนนี่ แล้วก็นี่เนาะ จะสำนีแหละทุกคน ก็มาจำแจวเนาะจำแจวหน่อยหนึ่งทุกคน อันนี้เฮามาขอบบอกกับว่าแมน เอาเด้ออย่าช่วยเอ้ยมากินข้าวน้ำหลกน้ำลานเด้อลูกลานมานี่ก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเนาะปักสุ่มสุ่มเย็น นอนรับฟันดีนะเอามากินข้าวกินน้ำน้ำหลกน้ำลานเด้อ เฮาจะได้ขอบอกทุกๆครั้งนะทุกคนที่เฮามาอยู่ป่ากะว่าแมน ป่าโททุกคน มาทุกคนมากินน้ำกัน คักเลยทุกคนอันนี้จะเป็นศีลประเสื่อมเนาะอืม
เขายำเยอะแซ่บ
อันนี้จะเป็นน้ำเหลืองเหงือกนะทุกคนเนี่ยน้ำเหลืองเหงือก คือเฮาจะแกมกับ จำป้าทุกคน อืม หมดสำนั่นทุกคนแซ่บ บางคนก็บ่มักดิบนะทุกคนมันมีเครื่องสุกเครื่องดิบเนาะเฮาขันหมดแดงทุกคนแต่ว่าบ่าวสัญญานี่จะมักกินแนวนี้เนาะ โอ้ทุกคน จะได้ก็ขอโทษนำ เอฟ ซี ที่บ่ได้กินดิบเนาะทุกคนเนาะบางคนก็ว่าโอ้กินดิบเกินไปเนาะทุกคนแต่ว่าทางนี้เขาเจ้าจะมักกินแบบสิหลายกว่าทุกคน อืม สุดที่เฮามักในปลาคอนี่ก็คืออัน ใส่มันนะทุกคน ใส่มันนี่ ป๊าดโธ่ จะขักเลยนะทุกคนเนี่ย บางคนก็บ่ได้กินใส่ปลาคอเนี่ยก็โอ้ทุกคนเลย จมไหลทั้งผู้เฒ่าเพิ่น ผู้ใดที่บ่ได้กินใส่ปลาคอเนี่ยเนาะแต่ทางเฮาก็มักนะทุกคนแต่เขาเจ้าว่าผู้ใดกินใส่ปลาคอเนี่ยจะหนาว แต่ก็จำเป็นแหละทุกคน มันแสบเนาะ
เบิ่งกินตับมันบ่
อืม มัดสำนันผู้ใดที่บ่ได้กินใส่ปลาคอนี่ทุกคน ให้ฮอดลูกให้ฮอดเมียเนาะบางคนก็เนาะ คักทุกคนเลย บ่โต เฮ็ดบ่ได้จังจังมาน้ำบ่คอย
อืม
อืม
อ๋อมันม่วนนี่แหละ
ม่วนบ่
มากินข้าวปลามันม่วนดิ กินข้าวก็แซ่บ
ม่วนเด้อ อืม
หิวข้าวแล้วบอกไว้ก่อนนะ
ไปน้ำบ่คอยลำบากไหน สู้ได้อยู่บ่
อืม ได้ได้ มันมาจะม่วนซ้ำนี่
ม่วนซ้ำบ่
แม่น
อืม ขนาดบาวโต้กำลังมายังว่าม่วนนะทุกคน
เอาเด้อพี่น้องเด้อ อืมตำ ก็ยังว่าก็มาหลายเนาะที่สองมาบ่าวสัญญาแล้วพี่น้อง
พาบลา พา เอฟ ซี มาหากินอยู่พี่เนาะบลาเนาะ
ถ้าว่ามาทางทางฝ่ายน้ำนี่ เรารับประกันได้กินบ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังเนาะ
แม่นรับประกันเลยว่า ทางเรายินดีต้อนรับ
ไปเด้อเชียว
แมนทุกคนปลาคอนี่อยากต้มส้มก็กินได้นะทุกคน
แม่น
ถ้าว่าไปสายป่านี่ก็จะได้กิน ผลไม้บักถอกผลไม้นอม
หมู
แมนถ้าว่าไปทั้ง โคกนี่ก็สิได้กินกระปูค่ายนะทุกคน
แม่น
มันก็เปลี่ยนบรรยากาศ อืมบ่หมดแล้วปลาขอนี่
บ่หมดบ่
อืม บ่หมด
ห่อใส่ถุงยางเด้อ ข้อยสิไปฝาก เอฟ ซี
จำนี่ก็ยังยังบ่หมดแหละ กินหมดไหมโตพี่ข้างในจำ
อืมกินหมดได้
อืมกินให้อิ่มๆเลยมื้อนี้
บ่เป็นไรเว้ยเป็นยาบำรุงร่างกายสอง
โอ้ จ่อยเนาะ
ไป
แนวได้ซื้อส่องเจ้านะ แนวได้ซื้อส่องจะฝากเอฟ
บ่าวโต Channel
ซี ได้เลย
ฝากไปติดตามได้พี่น้องเด้อช่องใหม่บ่าวโต Channel นะ เป็นภาษาไทยเนาะบ่าวโซ่แล้วก็
เขา
Channel เป็นภาษาอังกฤษพี่น้อง
อืม
บาวโต้ Channel
โดยโดย
Channel นี่เป็นอังกฤษเนาะ
โดย
ส่วนบ่าวโตเป็นภาษาไทยเนาะ
แม่นครับ
อืม อ๋อจังได้กล่าวฝากเอฟซี
อันนี้ก็คือช่องใหม่เนาะบ่ล่ะเนาะ
แมน
จังได๋ก็ฝากไปติดตามเพิ่นเด้อ เอฟ ซี
โดยโดยโดย ขอบใจเด้อทุกคนเด้อ ฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโต้เนี่ยพี่น้อง
อิ่มแล้วนะทุกคนบัดนี้ ทางเฮาก็สิได้พักผ่อนก่อนทุกคน ประมาณว่าจักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงหลังจากนั้นเฮาก็สิไปย่ำเบ็ดเพียกเฮาเนาะทุกคนเพราะว่าเบ็ดเพียกนี่เฮาก็ใส่ซองในมื้อนี้ซองในอีกอย่างเฮาก็ใส่น้ำตื้น บางทีก็อาจจะพอปลาคอใหญ่ก็มีนะทุกคน หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วทุกคนบ่าวสัญญาก็พักผ่อนทาเนาะ เพิ่นไปตึกแห่กับอัน บ่าวโตสแนลทุกคน ผลงานใดมากกับบอสโททุกคนเลย ปลาคอกระไดบ่นี่ฮะ
ได้แล้วเนาะ
ตัวใหญ่หรือตัวหน่อย
ว่าซ้ำตัวเมื่อกี้พุ่นแหล้ว
ในไส
ทั้งคืนพุ่นแหล้ว
โอ้ปลาคอกระไดทุกคนเลย อ้าโทสองโตเลย บัดนี้เฮาก็สิได้ไปยำเบ็ดนะทุกคน เอาทุกคนเฮาฮอดเบ็ดแล้วนะทุกคนบัดนี้เฮาก็สิได้ยำเบ็ดต่อก็ว่าแม่นทุกคนเลย ฮอดเดินหรือว่าฮอดน้ำแล้วเนาะ ไปลุ้นนำกันทุกคนว่าสิเห็นหรือบ่เห็นเนาะ
ลงเลยเด้อ
เห็นอยู่บ่บ่ล่ะ
โอ
โอ้
้
ปลาขอหน่อยทุกคน
ปลาคอปลาคอ
มาแล้วบัดนี้
กัดบ่บ่กัดเนาะ
เรียบร้อยทุกคน มันขึ้นแล้วบ่บ่ล่ะนะ
อืม บ่เลิกบ่ได้
มาแล้วมาแล้วทุกคนตอนนี้เนาะ
ยังบ่ได้ใกล้กระสุด
ปลายังบ่ล่ะนะฮะ โอ้
จักป่าหยัง
คือแห้งแท้บ่ล่ะ
โอ้
ปอดโทษทุกคนคุยมันขึ้นเนาะ ค่อยๆเด้อบ่ล่ะเด้อ มันสูมือนะทุกคน
โอ้
ขาดบ่
เออยังยัง ห่วย
ค่อยๆเอาขึ้นค่อยๆเอาขึ้น
บ่ได้ใหญ่ดอก
ปาด ปลายทั้งเกี่ยวคิดว่า
ปลาคอ
ปลาขอเนาะ
แม่นดึงเนี่ยนี่แม่นปลาคอแล้วแหละ
โอ
นั่น้
มาแล้วทุกคนนี่
ปั๊บ
โอ้ใหญ่เติบเนาะ
ใหญ่เติบใหญ่เติบ
ย่อขึ้นดู อ๋อเถอะทุกคน
ปั๊บ
โอ้ มักใหญ่เลยเนาะ ทุกคน มาอีกแล้วคนว่า หลุดน้ำกันทุกคน
อย่าปากดังอย่าปากดัง
ตัวใหญ่บ่
เป็นไงน้อยๆ
อุ้ย
อืม
โอ้โห หักเลยทุกคน อืมเถอะ
นี่
สำคัญเลยกับตัวนี้ทุกคน โอ้
อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อน ปลดง่ายและปลดยากกับเบิ่งอันนี้แหละ
เป็นไงง่ายอยู่บ่
ปลดง่ายอยู่
ในไล่เติบนะทุกคน มีแต่ปลาคอใหญ่ๆพู ทุกคนพี่ พู มีตัวงามๆเลยทุกคน ปอดเถอะ เลี้ยงสลายคือลูกแค้นทุกคนเลย เนาะ ทางเบาลาเพิ่นกะสิค้างไว้ทุกคน ปอดเถอะแต่ละโตทุกคน ทารุ่นน้ำกันตอนเช้าอีกว่าสิมานหรือบ่มานเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศหนาวแห้งนะทุกคนตอนนี้เฮากำลังตื่นทุกคนตอนนี้เจ็ดโมงแล้วเฮาก็สิได้ไปกู้เบ็ดก็ว่าแม่นนะทุกคน ทางทีมงานเริ่ม กะเกียมเครื่องลงเหือแล้วทุกคน สถานที่มึงเฮาอยู่ก็จะเป็นบ่อนนี้ทุกคนอันนี้ก็จะบ่อนพิงไผ่เนาะ ตอนนี้กำลังสิลงเหือนะทุกคน โอ้บรรยากาศหนาวเลยทุกคนเอ้ย เอาเฮาสิได้เดินทางก่อนเมื่อยแล้วทุกคนเอ้ย เจ้าบ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะเพราะว่าลมมันแห้งเกินทุกคนแต่ว่าป้านี่เฮาได้อยู่นี่ โอ้ทุกคนเอ้ยมีแต่ป้า อีเปอร์ตัวใหญ่ๆเนาะ อันนี้จะเป็นปลาเสื่อมทุกคนปลาเสื่อมเนาะ นี่ ไฟเปอร์ทุกคน ลมมันแห้งนะพี่น้อง แห้งอีหลีรอนะแต่ว่า จนในถ่ายเอาบ่อยากอยู่พุ่นแหละ โอ้ทุกคนขืนมัน อ้าวเถอะมาสัญญาพ่ายขึ้นมาแต่พุ่น จนข้างเรื่องทุกคนเลย คืนทุกคน คืนแห้งเลยโอ้ตั้มเหือบอะไร โอ้ เห็นแล้ว น้ำทะเลยังบ่ป้านทุกคนเลย คลื่นมันแห้งนะเพราะว่าน้ำมันกว้าง โอ้ย เล็กหน่อยพ่ายเนาะสิผ่านอยู่บ่เด้
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว
โอ้ต้นเขื่อน อันตรายขนาด สู้สู้สู้ อ๋อทุกคนเลย ขึ้นขึ้นขึ้นอันตรายโอ้ ขึ้นเนาะ โอ้ คลื่นแห้งเลยนะทุกคนตอนนี้ อ๋อทางทีมงานเขาในการไม่พายอันเดียวนะทุกคนซอยกันบ่ได้เลยนี่เขายันแต่เพื่อลมเบิ่งคลื่นมันมาแต่ละบาททุกคน โอ้ จุจากปิ้วจากปิ้วนะทุกคนโอ้โห คลื่นกำลังเบิ่ง น้ำทะเลยังบ่ป้านทุกคน ปอดโถ เอาสู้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  โอ้ ลบเห็ดแล้วบานนี้ได้สิกลับบ้านได้บานนี้ อันตรายแท้ทุกคนโอ้ โอ้แห้งแห้ง เอานะแม่เอานะแม่ เปียกหมดเลยนะทุกคน ทีนี้ก็เพื่อหลมเบิ้งไง เปียกหมดแต่ละคน เพราะว่าน้ำมันแห้งทุกคนน้ำมันแห้งแล้วมันตีขึ้นนี่นี่นี่มันตีขึ้นมาแบบนี้เนาะ เปียกหมดเลยนี่ทุกคนเลย โอ้อันตรายแบบนี้ทุกคน ปาดโธ่ คิดว่าลมบ่แห้งถ้าลมแห้งในลงเหือบ่ไหลนะทุกคนบัดนี้ อันตรายเกิน คันว่าเฮาเหือเฮาลมนี่ทุกคนอาจจะเปียกได้โทรศัพท์อาจจะตายนะทุกคนเพราะว่าน้ำมันเหลือเพียงข้อ โอ้ใครแหน่เนาะได้เข้าป่าแล้วเนาะ ถ้าบ่เข้าป่าเนี่ยก็คือว่าแหละ จักสิว่าจังได๋แหละ ใครแต่ว่าได้เข้าป่าทุกคนได้เนี่ย โอ้ยมีแห้งจักหน่อยเนาะ บัดนี้ก็สิได้ออกอีกนะ ได้ออกนี่ก็อันตรายอีก เพื่อสิขึ้นมาฮอดพี่ใด ปาดโธ่ เจ้าอยากเหงาก็ว่าแม่นนะทุกคนเพื่อสิได้ขึ้นมาฮอดพี่ ลมนี่มันแห้งมันตีน้ำนี่เป็นขื่นเป็นขื่นมาเหือกก็จะปีนเปียกก็เปียกต้นโตเนาะทุกคน อ่ะบัดนี้ครับสิได้ย่างกลับก่อนนะทุกคน อันนี้จะเป็นหอยนะทุกคนอันนี้ป้าที่เฮาได้มาขึ้นนี่แน่เนาะ อันนี้จะเป็นปลาขอทุกคนปลาขอที่ยังเป็นอยู่เนาะ อ๋อโททุกคนเลย มีแต่ป้าโตคักๆไปได้หนาวบ่
หนาวหนาวหนาวแฮง
ลมจนสิปิ้วเนาะบ่ล่ะเนาะ แม่นทุกคนเลย โอ้สิบ่รอดแล้วแหละทุกคนเลย เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจังได้ก็ฝากไปติดตาม อี พี หน้านะทุกคนสำหรับ อี พี นี้บ่าวสัญญาสิได้จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ จังได้ก็ขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีโอเค